ของทะเลสดๆเลยจ้า
อ้าวนี่เขาเขาปนกันนะ
คุณนุ้ย ไหน อ่า
คือคือเมื่อกี้เราซื้อของหวาน นี่มาเจอร้านของทะเลอีกแล้ว
ใช่ อ่ะ
คือจะได้เดินทั่วๆไง
เดินได้ทั่วทั่วนี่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 
โอ้นี่ ปูหินปูดาว
ใช่ใช่
ครึ่งโลหกสิบโลร้อย
อืมปูลายเสือ
อืม
อ่า นี่ นี่สดสดเลย
โหปลาหมึกอันนี้น่ากินเนี่ย ครึ่งโลร้อยยี่สิบ
ใช่ ไหน
ทำแล้วหมดแล้วเนี่ยทำแล้ว
อืมใช่ใช่ปอกแล้วคุณนุ้ย
ปลาทูโป๊ะ
อืม
โลแปดสิบนี่กุ้ง
อ่ากุ้งไหมจ้าสดสดใหญ่ๆกันเลยนี่
โอ้โห ร้านนี้น่าสนมากแต่เสียดายเราต้องไปต่อ
อ่าน่าโดน ใช่ เราต้องไปต่อนะจ๊ะ
อ่า
อ่าเอ้ยนี่ใหญ่มาก
โอ้
เป็นไงคุณนุ้ยสดสดเลย
ตัวใหญ่มากอะ
ใช่ นี่ร้านเขา
น่ากินมากอะ
อืมไป
ข้าวคลุกกะปิ
อ่า
ของชอบอีกแล้ว นี่
สดสดเลยคุณนุ้ย
ปลาน้ำจืดก็มีจ้ะ
ใช่
ปลาน้ำจืดกบ
สงสัยเราต้องมาอีกรอบอ่ะ
อืม
จริง ๆ โอ้โหนี่ปลาน้ำจืดนะ พร้อมทำให้เลยนะ คุณนุ้ยจานละสี่สิบบาทสามตัวนะ
อ่า อ่า
สามตัว อันนี้ปลาสวายโลละห้าสิบบาท
ใช่ อ่า ใช่
นี่
ยกตัว ยกตัว
ใช่อ่ะไป
ปลาไหล ปลาช่อนมีหมดเลย
มาคุณนุ้ยมา มาคุณนุ้ยมา
โอ้
อ่า นี่ปลาสดๆฝั่งนี้ก็มีนะจ๊ะ
อ่า
อ่าปลาสดๆฝั่งนี้ก็มีมีสองฝั่งเลยตรงข้ามกัน
โอ้นี่
พร้อมทำให้ด้วยคุณนุ้ย
ใช่ ทำแล้วนี่ปลาหมก
มีทำเป็นถุงเลยนะ ถุงละร้อยนะคุณนุ้ยนะ
อ่าหมูป่า
มีปลาช่อนปลาหมอด้วยนะคุณนุ้ยปลานิลเอ
อ่า ปลาทับทิม
ขายไงครับพี่
โอ
โลละ
้
หกสิบห้าบาทนี่พร้อมทำให้ด้วยอ่า
ถูกอะ
อืม
โลละหก
ตลาดไอ้ได้ปลาอีกแล้วนะ ไปฝากหม่อม
โอ้คุณ
นี่
เหมือนหอยสังเลย
จ้ะ นี่คุณนุ้ยนี่ปลาสดสดๆปลาแห้งๆนี่อุ้ยนี่แล่แล่เนื้อแล้วนี่
ปลาทูโหปลานิล แล่แล้ว ไม่มีก้างเลย
ใช่ ตลาดนี้ไม่ธรรมดา
อย่างนี้โลเท่าไหร่คะอุ้ยเราไม่เคยเจออย่างนี้เลยนะคุณเจี๊ยบ
อืม ใช
โล่ร้อยแปดสิบเราเรายอมซื้ออย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าเรากลัวก้างอะ
ใช่ เอาไปให้หม้อให้แม่เนาะเอาไว้ให้พ่อให้แม่ไปไปคุณนุ้ย
อ่า นี่
นี่
มาไหมพี่ทุกกล่องเลือกได้จ้า
มาคุณนุ้ยจะเราจะเร่ง speed ละแล้วนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นผัก
อ่า
มีผักมีผักมีเผือกอะไรเงี้ยนี่เยอะแยะเลยดินี่นี่นี่
ผัก ผักถูกมาก
ใช่ไปนี่แค่เอ่อแถวแรกนะ คุณนุ้ยหมดหมดไปเป็นร้อยละ
อ่า หลายร้อยแหละ
แค่แถวแรกนะ
อะ
นี่มีปลาแห้งด้วยคุณนุ้ยเออมีปลาด้วยคุณนุ้ยอ่าอันนี้ปลาอะไรครับแม่ปลาแมงปอ
ปลาแมงปอ ใบปอแมงปอ
อ๋อนี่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 สดสดเลย อย่าง
นี่
อ่า อย่างที่บอกอ่ะใครมาใครมาเที่ยวแถวแถวเนี้ยผ่านมาผ่านมา อ่า วันจันทร์กับวัน
หรือตั้งใจมา
ใช่ เอากล่องลังมาด้วยลังโฟม
อ่าลังโฟมมาด้วยนะคะ เผื่อของทะเล
ใช่ แล้วนี่ของแห้งนี่ปลาแห้งนี่นี่นี่
นี่ปลาโอ
ใช่ปกติขายที่ไหนมั่งครับเนี่ยขายแถวนี้อย่างเดียว
ปลา
วัดวัดอะไรนะฮะ
กับอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งที่ไหนนะคะ
อ๋อ
ขายกี่ที่
อ๋อขายวัดโคกก็มีวัดโคก
อ๋อ วัดโคกก็มีใช่ไหมพี่ไปขายวัดโคกด้วย
อืม อ่า
อ๋อ มีวันไหนมั่งพี่วัดโคก
วัดโคกมีทุกวัน
มีทุกวันอ๋อเ
วันเสาร์วันเดียว
วัดโคกอะไรคะ
หรอ
บำรุงราษฎร์อ่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อ นี่นี่นี่ร้านพี่เขา
นี่
อันนี้นี่
อันเนี้ยมีวันจันทร์วันพฤหัส
เหรอ
อืม
อ๋อนี่ปลาพี่เขานี่ อันนี้ปลาอะไรครับลายลายๆเนี่ย
อันนี้ปลาข้าวเม่า
ปลาข้าวเม่า อ๋อ
เออ
เราไม่เคยจำเลย
เนี่ยตัวเทียน
ปลาจวดเทียน
อ๋อนี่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 
นี่ปลากุเลา
ใช่ใช่
อืม
อ่ะ นี่
อันนี้หางแข็ง
ของเขาแห้งหมดแล้วนะคุณอืม
เหรอ ใช่
น่ากินอ่ะ
ใช่
อ่าปลาทู
ปลาทูนะ อ่า
ยี่สิบ ยี่ห้า สามสิบ
ใช่อันนี้นี่นี่นี่คุณนุ้ย
สวย ๆเลยนะ
คุณนุ้ย
โอ้โห
นี่ แบบนี้ป่ะที่นภัสอยากกิน
น่ากินอ่ะ ใช่
นะฮะ
ปลาราดพริกมีแปะกล้วยด้วยอ่ะคุณ
ใช่ เอาไหม คุณจะลองไหม
ได้นะ โหมีแบบหลายอย่างมากเลย
ฮะคุณจะลองไหม
น่ากินอ่ะ
คุณจะลองไหมเฮ้ยแต่ของกินเยอะเลยนะคุณนุ้ย
ได้ได้ได้ เหรอ
อืมวันจันทร์ไหมวันจันทร์ถ้ามาอีกก็ ค่อยเอาดีกว่าของกินดู
วันจันทร์ก็ขายใช่ไหมคะ
เออวันจันทร์ก็ขายด้วยอ่ะ
ปลาตัวเท่าไหร่คะ นั่นอ่ะ
อ๋อแล้วหกสิบบาทอืมน่ากินน่ากิน
ร้อยหกสิบ อ๋อเป็นปลาทับทิมคุณก็เลยร้อยหกสิบ
อ๋อ อ๋อสามรสด้วย
ไม่มีปลานิลใช่ไหมคะ
โอเค
อืม
อ่ะ นี่น่ากินมาก ของเขาไปเดินไปเดินไป
ใช่
คุณนุ้ยเดินไปเลย
น้ำลายหก
ใช่ อืม นี่ของสดๆก็มีนะจ๊ะด้านหลัง
จ้ะ กุ้งขาว
อ๋อ นี่นี่นี่ไปนี่ อันนี้เราจะสุดแล้วนะ คือพื้นที่กว้างมากเลยนะคุณนุ้ย
ใช่ ค่ะ
นี่ นี่
ข้าวโพดของชอบเลยอะ
ของชอบเอาเอาถุงหนึ่งครับ ยี่สิบใช่ไหม
ข้าวโพดเทียน
ยี่สิบ
ถุงไหนอะถุง
ถุงไหนก็ได้
เดี๋ยวนะ
อ่า อืม มาอ๋อ
เต็มไม้เต็มมือ
ชื่อหมิงชื่อชื่อเหมย
เต็มไม้เต็มมือเลย
เต็มไม้เต็มมือ อืม
อ่า ด้านหลังนะ ด้านหลัง อันนี้คือขายอะไรครับ
ใช่
ขายปลาแห้ง อ๋อ ปลาแดดเดียว
ปลาเค็มแดดเดียวจ้ะพี่
อ๋อปลาสุ
อันนี้ดอกไม้จีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดอกชมจันทร์ค่ะพี่
อ่า ถ้าบ้านเราภาษาไทยเรียกชมจันทร์แต่ถ้าเอาไปทำแห้งอ่ะเขาเรียก
อ่า เขาไปทำอะไรทาน
ดอกไม้จีน
เขาไปทำอะไรทาน
เอาไปผัด
ผัดน้ำมันหอย
เอาไปผัด ขอขออนุญาตจับหน่อยนะครับพี่
ผัดน้ำมันหอย ถุงเท่าไหร่คะ
ขออนุญาตหน่อย
ถุงละยี่สิบค่ะ
เอาไปผัดอะไรอ่ะ
ผัดน้ำมันหอยคุณ
จริงเหรอคุณจะลองไหม
ใส่กุ้งก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้
คุณจะลองไหมล่ะ
ฮะ
จะลองไหม
เราจะมีเวลาผัดไหม
ลองได้จ้า
เออ
อร่อยคุณ
จริงเหรอ อร่อยแล้วเอาไหม
อืม ไม่เอา เพราะว่า
พี่คะ
เต็มมือเดี๋ยวไม่ทัน
อ่าอ่า เดี๋ยวไม่มีเวลาทำเนาะ นี่
ใช่
ทอดมันปลากายค่ะพี่
นี่
น่ากินทั้งนั้นเลย
ของของบ้านๆเลยอ่า อันนี้เอาไปฝากนภัสไหม ขายไงจ๊ะ
สามขีดร้อยจ้า
สามขีดร้อยเหรอ เอาไม่ถึงร้อยอ่ะ เอาห้าสิบบาทได้ไหม
ได้ ได้
อ่า คุณนุ้ยสแกนให้นภัสหน่อย อ่า อร่อยไหมโอ้ย ผมไม่กินถั่วฝักยาวดิต้องให้คนชิมนี่
อันนี้เจ้าเดียวกันไหมคะ
เจ้าเดียวกันนี่ คุณแม่กับคุณลูก
ห้าสิบใช่ไหมมันจะเยอะไปอดีตสามถุงห้าสิบ
อ่า เอาคุณนุ้ยเอาด้วยเหรอ
ไม่
ฮะ
เอาผัดแล้วมันเหี่ยวไหมมันยุบใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
อ่ะอ่ะสามถุงนั่นห้าสิบนี่ห้าสิบ
อ๋อมันยุบใช่ไหม อ่า
พี่คะหนูแถมถุงหนึ่งนะ ไม่เป็นไร
อ่า เอาจะไปลองดูใช่ไหมคุณนุ้ย
ใช่
อ่าไปไม่ได้กินนานละเดี๋ยวไปลองดูปลาแห้งนะปลาตับแดดเดียวนะเนื้อแดดเดียวก็มีนี่นี่
นี่หมู
ตามนี้เลยนะครับ นี่ อืมดูดู
น่ากินน่ากิน
น่ากินน่ากินน่ากินขายดีขายดี
อืม
พื้นดินอ่ะ มันจะมีมันจะมีไอเนี่ย โปรตีนอ่ะแล้ว
อ่า
เนื้อมันจะแน่นมันเป็นกุ้งเอกลักษณ์สีมันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เนื้อมันจะเด้งเลยนะ แล้วมันก็อร่อยด้วย
เออ
เนื้อแน่นแน่นปึ๊กเลย
ใช่ใช่เขาบอกกุ้งราชบุรีอร่อยนะ
อร่อย ถามว่าราคาแพงไหมไม่
เอาจริง
ไม่แพง
แพงเท่า
ๆ
เลย
ไหร่
ไม่แพงไม่แพง
แต่จะแพงกว่าโซนนครปฐมบางเลเพราะว่าบ้านบ้านเขามันเป็นดินทราย
อืมอืม ใช่
สีมันจะขาวขาว
อืมใช่
อืม
ขาวจั๊วเลยแล้วมันตายง่าย
ใช่ใช่ใช่
อืม
แต่เนี้ยตายยาก
อืม อ่านี่
อ่าถ้าใครดู
แก่แก่ แล้วก็แก่ยากด้วยตายยาก
อืม
อืม
จ้าได้จ้า
อืม
อันเนี้ยคุ้มมากเลยคุณ
อ่า
สองร้อยยี่สิบโลละนะ ตัวใหญ่เท่าตัวละสามร้อยกว่าเลยนะ
ใช่
มันอร่อยนะ มันเป็นเนื้อแน่นนะ เป็นกุ้ง GI นะ มาจากบางแคราชบุรีจ้ะ
ขาประจำขาประจำไม่
มาด้วยกันปะคะ มา
อืมคุณนุ้ยร้านติดกัน
อืม
ยาวไปถึงนู่นเลยเฮ้ยแต่อร่อยจริง อร่อยจริงไม่ได้แกล้งพูดนะ อร่อยมากนี่
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อร่อยจริงๆเลยนี่
อืมปลาเผา
ปลาเผาปลาเผา
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบ
ใช่
แล้วแต่ไซส์ปลา
ใช่
เครปหน้าพิซซ่า
อืม
ขนมโตเกียว
มาคุณนุ้ยมา นี่
โหปลาทู
อืม
ปลาทูมันตัวสี่สิบบาท
อืมใช่ใช่นี่เข่งละยี่สิบห้า
อืม อันนี้เข่งละแปดสิบ
สิบบาท อ่ะคุณนุ้ยเร็ว
น่ากินมาก
ใช่ นี่เข่งละยี่สิบบาทยี่สิบบาท
เออ
อ่า อันนี้น่าจะเท่าไหร่เดี๋ยวสิบบาทเหรอสิบบาทใช่ไหมอ๋อ
หยิบ
ไม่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 อ๋อกลับหัว กลับอ๋ออ๋อป้ายไปอยู่นู้นนะ
สิบยี่สิบยี่ห้า
อืม ใช่ นี่ คนซื้อเยอะนะนี่อ่ะมีผักนี่ก็มีนะคุณนุ้ยนะ ผักสดสดอ่า อืมอืมผักสดๆนะตรงนี้นะนี่คนคนเริ่มมาแล้วคุณนุ้ยโอ้นี่นี่นี่ร้านเด็ด
อืม ใช่
กินเนื้อหนังได้
อืม
นี่
ไอ้ยี่เนื้อหนังเนื้อหนังเนื้อหนัง
เนื้อหนังได้นะจ๊ะ
ใช่
นี่
สวัสดีครับ
ถุงละแปดสิบหกสิบแล้วแต่เลยนะคะ
ใช่
คากิหาเท่าไหร่คะ
อืม
แปดสิบบาท
แปดสิบนี่
อืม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 คุณแม่เขาแบบขายถูกมากนะถุงใหญ่เบ้อเร่อเลย
อ่า ใช่
นี่นี่นี่คากิอ่ อ่า
อา
จาระเม็ดดำนี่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 
กะตาเดียวจาระเม็ดดำ
นี่ กับปลาตาเดียวนะ
100 ตาเดียว 60
ใช่ ราคาชัดเจน อ่า แล้วก็เขียนโตปลาให้เลยปลาเก๋าอ่า
นี่ปลาเก๋า
นี่ราคาชัดเจนมาก
โลละ 100 จ้ะ
เราเพิ่งมาเหรอครับ นี่ เต็มถุงเลย
อันนี้มีคนเอาแล้วค่ะโอ้
อ๋อ อ๋อ โอเค
อา
อุ้ย ขายดีมาก
อืม
แทบไม่ต้องนั่งเลยแป๊บเดียวกลับบ้านได้ละ
ใช่ๆ
อืม นี่โอเคอ่ะสดๆเลยจานเท่าไหร่คุณแม่
จานละยี่สิบค่ะ
เออ
20 หมดเลยเหรอคะ?
เหรอครับ คุณแม่คุ้นๆนะ
ค่ะจานละยี่สิบหมดเลยค่ะ
แม่เราเคยเจอกันที่ไหนไหม?
คุ้นๆไหม
แปดอินจันทร์ค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่มาถึงที่เลยเหรอ
ค่ะ
โอ้ของจริง
แม่มา แม่มาที่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ
จริงเหรอ
ค่ะ
ผม้เห็นคุณแม่นะผมว่าคุ้นๆเลยนะเนี่ย
หนูมี FC แนะนำมาให้มาตลาดนี้
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ค่ะ หนูก็เลยมา
แล้วพอมาเจอเห็นหน้าคุณแม่เนี่ยขายปลาเอ้าคุ้นๆเลย
อ้าวมใช่
อ้าวคุณแม่เขามาจากแฟนอีจันทร์นะ
อา
มามานะมามาก
ใช่
มา มาที่นี่
ค่ะ
มาไงคะเนี่ย?
ตั้งแต่สาว
มาตั้งแต่นัดที่เริ่มเปิดอะค่ะ
ๆเหรอ
อ๋อ แล้วแม่มาไง ขับรถมา
แม่ขับรถมา
คนเดียว
มากับหลานหลาน
อ๋อ มากับหลานๆขอบคุณมากนะครับ
อ๋อ
คุณแม่เจอกันเจอกันก็ทักกันนะ
ค่ะ
อืม
นี่
ค่ะใครมา
ค่ะ
เจอกัน
ก็ฝากอุดหนุนปลาเค็มร้านแม่ด้วยนะคะ
ใช่ แต่ของปลา
แม่อีทค่ะ
แม่อีท
แม่อีทปลาเราที่เต็มตู้แล้ว
ค่ะ
ไปทุกตลาดแม่ค้าให้ บางทีก็ซื้อแหละ เกรงใจเขา อืม แต่เราเราเอาเราไม่เอาละ อันนี้จานเท่าไหร่นะคุณแม่
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบยี่สิบบาทเลย
20 หมดเลยอะคุณ
อ๋อคุณแม่มาตั้งแต่บ่ายแล้วใช่ไหม
มาตั้งแต่บ่ายค่ะ
อืม เก่งมากเก่งมากดูดิ ขอบคุณนะครับเอาปลาน้ำจืดนะนี่
อา
นี่
โอ้โฮ
แล้วปลาดุกนะ
ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่มาก
นี่ ใช่
อืม
ยังเป็นอยู่นะจ๊ะ นี่
ใช่ ยังเป็นอยู่
ยังดิ้นอยู่นะอ่ะ
นู่นคุณดูในถาดไข่
อ่า
โอ้โฮ มีทุกอย่างเลย
ปลาจระเม็ดอ่า
อ่าจาระเม็ดน้ำจืด
เยอะแยะเลยนี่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 
อ่า ปลายี่สก ปลานิล
ใช่ใช่
อ่ามีหมูป่าด้วย
อืม ใช่
อันนั้นปลาอะไรคุณ?
อ่าปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนไหม?
ใช่ใช่ใช่นี่ปลาช่อนอ่า
อืม นี่ปลาช่อนปลาช่อนนา
นี่ทำให้ด้วยคุณนุ้ยไปไปยังไปยัง
ใช่ กบก็มี นี่เป็นถาดก็มี
โอ้ขายหลากหลายเลยคุณนุ้ยที่นี่
อืม
ไม่ธรรมดานะ
อา ปลาหมอก็มีนี่ทำแล้ว
ใช่ อ๋อนี่นี่
โอ้โฮ
อืม
อืม
เอ๊ะปลาเหมือนนานแล้ว ขายตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย ตั้งแต่เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงครับ ที่เนี่ยเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงฮะ อ๋อเที่ยงใช่ไหมอ๋อถึงว่าปลาเขาไม่นั่นโอเค
อ๋อ แต่ยังสดอยู่ เหงือกเหงือกยังแดงอยู่
ใช่ใช่โอเค
นี่ ปลานิลเขายังเป็น ๆอยู่นะ
อ่านี่ตามนี้นะ ตามนี้นะอ่า
อา นี่ น่ากินเลยอะ
อ่ะคุณนุ้ยอ่ะ
ค่ะ นี่ปลาทู
คุณนุ้ยดูร้านอื่นมั่ง
นี่ปลาทูจ้ะ
เออนี่ปลาทูจ้า
10 บาท 20 25 30 35
อ่า อ่า
ปลาทูสดก็มีนะคุณ
อ่า
โล 80 บาท
อืม มีกุ้ง
อ้าว ปู
อ๋อ มีปูด้วย
ครึ่งโล 120
อ๋อ นี่สดสดเลย
โล 240 ใช่
นี่
คุณมะเขือเผาเปล่า?
อ่า นี่นี่ฮะ
คุณมะเขือเผาเปล่า?
ก็เนี่ยมะเขือเผา แต่ไม่ใช่ผม
อา
<laughs> แต่ไม่ใช่ผม ของผมเต็มที่อื้อหือ
พร้อมเครื่องนะ
ใช่พร้อมเครื่องเลย นี่เดี๋ยวไปดูหน้าร้านหน่อย
อา
เราไปดูหน้าร้านหน่อย ร้านรู้สึกว่าโอ้ยจัดร้านสวยงามมากเลย
ใช่
ฮ
ตัวเท่าไหร่คะ ชุดเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อ่ะคุณนุ้ยเท่าไหร่นะ
อ๋อ ชุดละร้อยแปดสิบ
อืม
กับร้อยห้าสิบ
อืม อ๋อดูไซส์
แล้วก็ปลา ร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบสองร้อยห้าสิบคือปลาทับทิมปลาหมอเท่าไหร่คะ
อ๋อ อืมใช่ใช่ อ๋อ
ตัวละหกสิบ
อ๋อ คุณนุ้ยรู้ได้ไงเป็นปลาหมอ
ไม่เราดูแล้วอ่ะ
อ๋อ ดูแล้ว
เราดูแล้วว่าเป็นปลาหมอแล้วปลาดุกล่ะคะ
อ้าว โอ้ย
หกสิบอุ้ยตัว
ไม่แพงนะ
ตัวบึ้มมากนะคุณ
ไม่แพงนะ ตัวใหญ่มาก
เฮ้ย มันตัวแบบว่าอย่างนี้เลยนะ
อ่ามีปลาสดๆนะ ตอนเย็นนะ นี่
ติดกันกับร้านแกง
ใช่ยังดิ้นอยู่เลยนะ คุณนุ้ยนะนี่
อ่า
พงาบงาบนี่นี่นี่กิโลครับ คุณพ่อ นี่
ชะโด
ชะโด อืมแต่อันนี้ประมาณสามโลได้ไหมสองโลกว่า อ่า ประมาณตีละสามโล ตัวใหญ่มากนี่นี่
หายากนะ
แล้วนี่
ปลาชะนี่แล้วเขามีทำแล้วเป็นจานๆ
ใช่นี่ ใช่จานละห้าสิบบาท
ไปดู
อืม
เจ็ดสิบก็มีตัวหนึ่ง
อ่า ทากิโลบาทแล้ว อ่าน่ารักทุกคน้เลยแต่
โอ เนี่ย
ที่นี่อ่ะ
ตลาดเนี้ยเขาดีอย่างนะคุณเขาแบบจัดเป็นพวงพวงกองกองๆ
ใช่ จัด น่ารัก
อ่า
บางบางบางตลาดที่เราไปเอาง่าย จับกองจับกองนะ
อ่าใช่
นี่
อันเนี้ยคุณชอบพวงไหนอะคุณหยิบได้เลย
หยิบเลย อันนี้เขาเรียกสวยๆเลย
ใช่อะไรที่เป็นอะไรที่เป็นพวงอะเขาจะเรียงอย่างนี้เลย
ไม่เละด้วย เวลาเก็บไม่เละด้วยไงคุณด้วยอ่ะนี่
ใช่ อืม
เยอะเลยนี่ไป
อืม
ไปไปไปโอ้โหมีขายมีขายหลายอย่างนะคุณนุ้ยไม่ได้มีแค่นี้นะอ่า
ใช่
นี่ผลมงผลไม้ยี่สิบบาทห้าลูกร้อย
อืม
อ่า นี่สิบบาทสิบบาท
ลูกพลับลูกละสิบบาท
อ่า อ่า ยิ่งลึกยิ่งถูกนะ
อ่า
อ่า นี่ปลานี่กองละร้อยนะจ๊ะ
อืม โอ้โหแน่น
นี่กองละร้อยนะจ๊ะ
ๆเลยนะ
นี่แน่น
หกตัวเจ็ดตัวนะ
ๆเลย ใช่ นี่นี่นี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
กองละร้อย
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่ ตัวเล็กอะ
แปดสิบ
อ๋อแปดสิบบาท นี่
โอ้โหแปดสิบก็ไล่ๆกันนะ
ไล่ๆกันไม่ไม่เล็กนะ
ใช่
ไม่เล็กมาก แต่ไซส์ต่างกันนิดนึง
อืม นิดนึง
อ่า อ่าไป
อืม
ขอบคุณครับไปเอานี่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 ของทะเลสดๆก็มีคุณนุ้ยด้านใน
โอ้โห
โอ้โห ถ้าถ้าของทะเลตั้งร้านติดกันนี่มันเลยนะ
ไม่ได้ <laughs> เขาเขาจะกระจายอย่างเงี้ย
มันมันเลย เออ เหรอ
ดีแล้ว
เรากระจายกันขาย
อืมปลากระบอกคุณ
อ่าคุณ อ่า
อืม
หกสิบบาท นี่ปลากระบอกตัวใหญ่เลยนะ
อ่า
นี่ครึ่งโลหกสิบนะ
อ่า
ครึ่งโลนี่
อันนี้อะไร อันนี้ปลากุเลาหรือปลาจวด
อ่า นี่
โอ้โหเขามีหลายปลามากเลยนะคุณ
ใช่ นี่ครึ่งโล ครึ่งโลด้วย
นี่
นี่
ใช่
ปลากระบอกด้วย อันนี้ปลาอะไรนะพี่ ปลากุเลาเอาคุณนุ้ยถูกแล้ว
ปลากุเลา อ่า
อ๋อ นี่นี่อ๋อนี่เป็นไงหรอนี่เป็นไง
อืม มีกุ้ง
อ่า
มีปู มีปลาหมึก
ใช่
มีหอย
อืม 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 ลูกค้าเยอะร้านนี้อืม
ใช่
อืม อ่านี่ลูกค้าเยอะลูกค้าเยอะเราก็จะไม่เข้านะคุณนุ้ย
ค่ะ
เพราะว่านี่เราเข้าทางนี้ อ่านี่นี่นี่ของสดๆเลย
ใช่
อ่า
หอยแครงก็ตัวเบ้งๆเลยนะ
เขาทักทายกัน นี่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 โอ้ของทะเลของสดก็มีนะคุณนุ้ยนะแถวนี้
ครึ่งโลร้อยสิบ
อ่ามีทุกโซนเลยนะแถวนี้นะคุณนุ้ยไป
ใช่ มีทุกแถว แล้วก็มีมีเรื่อย
ใช่ อืมอืมโอ้ย
ๆเขาไม่ได้อยู่รวมกัน
ใช่
โอ้โหถั่วฝักยาวน่ากินมากเลยสิบบาท
ใช่ อ่าไปอ่ะคุณนุ้ยกระโดดไปอีกแล้วกระโดดไปของทะเลอีกแล้วไป
ฮะ <laughs>
กระโดดไปของทะเลอีกแล้วอ่ะอ่ามา
โอ้ ตัวละเก้าสิบอะปลากระพงขาวว่า
ใช่
ร้อยหนึ่งก็มี
ใช่สดๆเลยนะนี่พร้อมทำด้วยนะ
ปลาหมึก
ด้านในนี่
หมึกกระดองทำแล้วเนี่ย ครึ่งโลร้อยโลสองร้อยนี่
ใช่ อ๋อนี่เลือกเลยสดๆเลย
ปลาหมึกสวยๆเลย
อ่ะไปคุณนุ้ยไป
อืม
ไปไปวิ่งวิ่งคนเยอะ คนเยอะเดี๋ยวคนจะเยอะยิ่งกว่านี้อีกนะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหม
เย็น
เย็น
คนเลิกงาน
คนเลิกงานบางคน แล้วก็บางคนก็ อ่า
โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่มากเลยคุณนุ้ยตัวละร้อยตัวละร้อย
อันนี้แบบเป็นระดับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะ
เออ นี่แปดสิบบาทแปดสิบบาทเฮ้ยตัวใหญ่มาก คุณนุ้ยอึ้งเลยเนี่ย
ใช่ตัวหนึ่งสองโลได้ไหมคะ
เหรอโล
โลห้าโลหก
เฮ้ยตัวใหญ่มาก นี่
แล้วสดๆเลยนะคุณอ้าวยัง
ไม่เป็นไรคุณแม่คุณแม่นั่งกินข้าวเลย คุณแม่
แม่กินเลย
คุณแม่กินข้าวเลย
คุณยังเป็นอยู่ด้วย
โอ้ โอ้เป็นอยู่ด้วยนะ
อโดดอะโอ้โห เป็นไง
โอ้นี่นี่นี่คุณแม่กำลังทานข้าวเลย
ใช่
อ่า
นี่
นี่นี่นี่โอ้ยสดแนะนำเลยนะ
อืม
สาย ปลาน้ำทิมตัวนี้ใหญ่มาก
ใช่ใคร
เหมือน ไซส์เหมือนสองโลเลย
อ่า ใครที่ชอบปลาทับทิมนะ แนะนำ
ที่ตลาดนี้เลย
อ่าตลาดนี้เลย
รับนี่รับไปขายก็ได้เนี่ย
อ่านี่
อ่า นี่
นี่โห
อืม
กับข้าวสำเร็จก็มี
ใช่สำเร็จเลยนะ
อืม
อ่า
เขาแกงกันเป็นกะละมังเลยนะคุณ
ใช่ไปนี่ดูบรรยากาศด้านบน คุณนุ้ย
อืม
ดูบรรยากาศคนเริ่มมาแล้วคุณนุ้ย
ใช่
อ่า นี่ อืมบรรยากาศด้านบนนะคุณนุ้ยนะ
อ่า
เชิบเชิบเชิบอ่า เราจะผ่าน
คือ คือเป็นชาวบ้านก็มีนะคุณ
ใช่
อ่า
นักเรียนนักศึกษา
แบบเก็บ อ่า มาขายของมาขายเนี่ย
อ่านี่ ใช่
ชาวบ้านก็มี
นี่นี่นี่เขามุงอะไรกัน
ไม่รู้ไปมุงกับเขาไหม
เราจะไปมุงกับเขาเหรอ
อ่า
อ๋ออ๋อ มุงผัก อ๋อ เขามุงผักกันคุณนุ้ย
อืม
อ๋อ
อืม
อ่ะ เขามุงผักกันอ่าไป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 อ๋อ อันนี้คือโซน อ่า อ่า เราเราเรียกว่าล็อกสามแล้วกันนะ ล็อกสามเพราะว่าเราไอ้นี่แล้วกัน
อ่า
นี่ เราเราเราไม่รู้ว่าโซนไหนเป็นโซนไหนอะเราเราสำหรับเราเรียกโซนสามแล้วกันอ่ะ
คือ อ่า คือเอ่อคือพอ พอไปเทียบกับไร่ขิงนี่แบบว่า
ไล่พอๆกัน
พอกันเลย
พอกันคนก็เยอะพอกัน
อ่า แต่ว่าทางเดินกว้างกว่านะคุณ
นี่ ใช่ทางเดินกว้างกว่า
อ่า
นี่
แล้วก็ร้านค้าน่าจะเยอะกว่า
ใช่
เฉพาะของอาหารนะ
อืม อ่า ถูกต้อง น้องๆนักเรียนก็มีนี่
มีทุกอย่างเลยอะ
ใช่
มะขามอ่อนก็อยากตำนะ
อืมใช่
ตำน้ำพริกมะขามนะ แต่เราไม่มีเวลา
ขอขออนุญาตผ่านผ่านหน่อยนะครับ เพราะว่า
เออ
เอ่อคุณนุ้ยเต็มมือแล้ว ของเต็มมือแล้ว
ค่ะ
เราไม่สามารถจอดได้แล้ว แล้วตรงนี้โซนคนคนเยอะด้วย
อ่าโอ้โหปลาโอปลาทู
นะ นี่ เราเราถ่ายเท่าที่ให้ดูนี่ประมาณนี้
ค่ะ
นี่ โอเค นี่ก็เยอะนะ
อืม
เอ่อพื้นที่พอๆกับวัดไร่ขิงนี่มีอีกนะคุณนุ้ย มีตรงนั้นอีกนะ
ใช่โอ้โฮ นี่ผักร้านนี้
นี่ ใช่ นี่ร้านปลาสด
อ่า
ร้านปลาสดนะคุณนุ้ยนะ
ปลาสวาย
มีปลาสวายปลาบึกอ่าปลาหมอ
ปลาบึก ปลาสวายปลานิล แผ่ผีเสื้อปลาดุกหั่นแล้วเป็นชิ้น
อ่า ใช่หั่นเป็นชิ้นเลย
ปลาทับทิม
อ๋อ มีเยอะแยะเลยคุณนุ้ย
อันนี้อะไรครับพี่
ปรากฏ
ปลากดคัง
อ่า
ปลากดคังก็มี
ปรากฏว่าเป็นคุณนุ้ย
อ่า
<laughs> อ่า
โอ้โฮ คุณ คุณ คุณไปดูปลาหมอดิ
ใช่ ตัวใหญ่ๆเลยเฮ้ยตัวปลาหมอตัวใหญ่มากนะคุณนุ้ย
ไข่ไหมคะน่ะปลาหมอ มี
อืมปลาหมอตัวใหญ่
โลเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวนี้
โลร้อยสามสิบไม่แพง
ไม่เดี๋ยวนี้นิยมปลาหมอใหญ่มากเลยนะ
ใช่
อืม
ปลาหมอใหญ่มาก
ใช่หรืออ่า ตรงคลองระพีพัฒน์เขาเคยบอกเราอยู่ เราจำไม่ได้
อ่า
เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรสักอย่าง
อ่า
นี่ พร้อมทำเลย
นี่ คุณ จัมโบ้มากเลย
ใช่
จัมโบ้นี่โลเท่าไหร่คะหกห้าเอง
เออ เป็นไง ถูกมาก ตัวใหญ่ไปไปไปคุณด้วยไปอ่า
นะ
ไปไปเดี๋ยวของทะเลนะ
ใช่
วันนี้ก็มีของทะเลดิ นี่ ของทะเลสดๆเลยคุณนุ้ยหมึกกุ้ง
อันนี้หนวดนะ ใช่ไหมคะเฉ
อ่ะใช่
หนวดเฉพาะหนวดใครที่ชอบหนวดนะ
อ่า
เราอะชอบ
สายนวด สายนวด อ่า
อืม อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรคะ
กุ้งขาวตัวใหญ่มากเลย
กุ้งขาว อืม
ตัวใหญ่ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทเอง
หัวมันย่องเลยนะ คุณหัวมันย่องเลยเนี่ย
นี่ ใช่ นี่หมดแล้วเนี่ย
โลละร้อยเจ็ดสิบ
อืมไปคุณนุ้ยเดี๋ยวเราไปต่อ
เขาแกะให้ด้วยนะ